สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และ YouTube ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจและติดตามอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้ก็มีข่าวลือว่าลิเวอร์พูลมองหาคอนราด ไลเมอร์ของ RB ไลป์ซิกเพื่อแก้ปัญหากองกลาง รายงานว่าการค้นหากำลังเสริมมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลทำให้พวกเขาต้องมองหาคอนราด ไลเมอร์ของแอร์เบ และการย้ายทีมอาจเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้นะคะ ไลเมร์วัย ยี่สิบห้า ปีสนุกกับฤดูกาลนี้ที่ดีที่สุดในอาชีพค้าแข้งในศึกเลติก้าล่าสุด โดยทำไป สี่ ประตูและช่วยอีก สี่ ประตู แม้จะลงเป็นตัวจริงเพียง สิบห้า จาก ยี่สิบหก ในเกมลีกที่เขาลงเล่นในฤดูกาลนี้ นักเตะทีมชาติออสเตรียที่ลงเล่นให้กับทีมชาติออสเตรีย ยี่สิบสี่ นัด เป็นตัวจริงทุกเกมในเดติก้าและแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เขาพร้อมเล่น แม้ว่าข้อเท้าแพลงทำให้เขาต้องพักนานกว่า หก สัปดาห์ และเขาอาจจะไม่กลับมาจนกว่าจะถึงเดือนมกราคมนะคะ และข่าวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ลิเวอร์พูลมองหามิดฟิลด์ที่ได้รับอาการบาดเจ็บเพื่อเสริมกำลัง สกายสปอร์ต เยอรมนี รายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาย้ายไปที่ไลเมร์ในเดือนมกราคม หก เดือนก่อนสิ้นสุดสัญญากับไลป์ซิก ไลเมร์หวังว่าจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บในเดือนมกราคมนี้ และอาจได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกที่เพิ่มขนาดตัวเขาในช่วงตลาดซื้อขายรอบสุดท้าย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับไลเมอร์และเยอรมนีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังวางแผนและลงทุนที่สำคัญในทีมของพวกเขาเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะคะ สำหรับข่าวกีฬาก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ และอย่าลืมติดตามชมข่าวต่อไปของ เจ เอ Care ด้วยนะคะ เจ เอ Care ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ เจ เอ Care ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ